เรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ คาซาน ยักษ์ใหญ่ใต้น้ำแห่งแดนหมีขาว ที่กำลังออกปฏิบัติการซ้อมรบร่วมกับคิวบา ในน่านน้ำมหาสมุทรแอตแลนติก ใกล้กับชายฝั่งสหรัฐ ห่างจากฟลอริดาไปแค่ สี่สิบ กิโลเมตร ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับมหาอำนาจฝั่งตะวันตก จนต้องส่งเครื่องบินลาดตระเวน ออกติดตามเรือดำน้ำลำนี้ตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาเรือดำน้ำคาซาน หรืออีกชื่อหนึ่ง คือ เค ห้าหกหนึ่ง เป็นเรือดำน้ำติดตั้งขีปนาวุธร่อนแบบอเนกประสงค์ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ หนึ่งในเรือชั้นยาเส้น จำนวน แปด ลำของกองทัพเรือรัสเซีย สำหรับใช้ลาดตระเวนเพื่อปกป้องอธิปไตยและเขตแดนทางทะเล โดยคาซานถือเป็นเรือดำน้ำลำแรกที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ ด้วยการติดตั้งเครื่องปฏิกรณ์แกนหลักที่มีอายุการใช้งานยาวนานถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง สามารถออกปฏิบัติการใต้น้ำได้ยาวนานถึง เก้าสิบ วัน นอกจากนี้ยังมีความคล่องตัวสูง มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย มีระบบตรวจจับเรือของศัตรูในระยะไกลด้วย นอกจากรูปทรงขนาดใหญ่ของคาซาน ที่มีระวางขับน้ำ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ตัน และสามารถทำความเร็วได้มากกว่า สามสิบ นอต ยังมีความลับในการออกแบบที่ทำให้มันแล่นอยู่ใต้น้ำได้อย่างเงียบเชียบ จนแยกไม่ออกระหว่างคลื่นเสียงของวาฬกับเสียงของเรือ นั่นคือการใช้วัสดุที่มีประสิทธิภาพในการดูดซับเสียงรบกวน จึงทำให้ยากต่อการตรวจพบ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งแท่นยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มม ไว้บริเวณท้ายเรือ ใกล้กับแท่นปืนกล เพื่อใช้ยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ครูซคาลิเบอร์ และขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ ตอร์ปิโดและขีปนาวุธ ซึ่งมีอานุภาพในการทำลายล้างสูง สามารถโจมตีเป้าหมายได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำลำอื่น หรือโครงสร้างพื้นฐานของอาวุธยุทโธปกรณ์ ไปจนถึงรถถังที่จอดอยู่กับที่ รวมถึงเรือผิวน้ำทุกประเภทด้วย เรือดำน้ำคาซานได้รับการปล่อยลงสู่ผิวน้ำ และมีพิธีเปิดตัวไปในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะเข้าประจำการเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีกองกำลังทหารในปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่ควบคุมเรือจำนวน หกสิบสี่ นาย ทางกองทัพเรือของรัสเซียระบุว่า นี่คือเรือดำน้ำที่ทันสมัยที่สุด มีเทคโนโลยีที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งมาพร้อมกับคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าเรือดำน้ำทุกลำที่รัสเซียเคยมีมาเลยทีเดียว